<laughs> วิดีโออะ วันก่อนแฟนคลับชอบเลยว่าชอบคนที่แบกน้ำแข็งยัง
อย่า ได้ครับยังโสดใช่ละละ
เป็นไงบ้าง กี่องศาเนี่ยวันนี้
สี่สิบห้าองศา
<laughs>
เหมือนรู้เลยตัวนั้น
ยกมือคนแรกเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ
ตัวเดียวเสื้อสวยจัง ซื้อที่ไหนกางเกง
สี่ร้อยกางเกงพันหนึ่ง
โอ้ยไอวาไม่ไม่พาเพื่อนไปด้วยเลยเดินป๋อเลย
ไม่วิ่งให้ทรมาน
เดินป๋อตัวป๋อเลย
ช่วยตัวเองว่า
ฮะ
กระดิกอยู่บนโต๊ะดีกว่า
เออใช่ไหมสบายกว่าเยอะ
ทรมานอ่ะ
เผื่อได้ถามได้ดีกว่าไม่ใช่
โอ้ ถามถามถามอีกแล้ว
ถ่ายวิดีโอปะเนี่ย
เออเออเออถ่ายวิดีโอ
ดูลายเกมสองปีเองนะ จากที่แบบ
มันขึ้นมา ดีครับ
มันขอรูปเท่ๆบ้างอ่ะไม่มีรูปเท่ๆเลยช่วงนี้
พ่อหนุ่มสิบโล
ไม่มีรูปเท่ๆเลยพี่
รอรอที่สนามบินนะ
ไม่ลงสตอรี่เลย
รอรอสนามบิน
บ้านซ้อมกับทีมยังเนี่ยน้อง ฮะ ซ้อมกับทีมยังไง อะไร ที่หน้าปะเนี่ยซ้อมอะ รอบรอง ไปซ้อมเสืออะไร
โอเค อันนี้มุมมุมเดียวกับ ริเวอร์เลยนะเนี่ย
มี
เฮ้ย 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 ไม่เจ็บมือเหรอ
เยอะปะผมติดเยอะปะ
ฮะ อ่าอ่าอ่า บังเซน
ย่อยกว่าใจตั้งแล้ว ตัวนี้
อืม
Ela que me ensina fala o que tem que fazer. Diz que já é tarde e não tem mais jeito.
โอ้ย
Mas eu não aceito a decisão do meu coração e partir.
อืม
Eu nunca vi morrer.
ลองแชมป์ ลองแชมป์ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพาทางแฟนบอลของ Songkhla FC นะครับไปพบไม่ใช่ไปพบแหละไปชมบรรยากาศการประชุมของทัพเงือกสมิหลานะครับไปเลยกันเลยครับ
ไปไหน
ไปไปเข้าประชุมไงไปดูเทคนิคไป ไป
นู่นสัมภาษณ์นู่นสัมภาษณ์
ไม่ไม่ก่อนนะ ไม่ที่เข้านะ
อย่ายิ้มนะ
นะวางไหม
จุดโย
คุณรู้ไหม
โอเค ยอมผมเลย มาอย่ามาก็ดี มานี่เนี่ยนี่ได้
ดีมาก
ไม่
กำลังฉีก
ธรรมศาสตร์เลยได้
ไป
ที่ธรรมศาสตร์เลย เรียนมาเอเชีย ขอนแก่น
ใครทำแบบนี้ใครทำแบบนี้
ที่
ส่งเสริมร่างกาย
บล็อกขวาบล็อกขวา
อ๋อ
มันเอียงแบบนั้นไม่ได้
เออ
พาไม่ได้
ได้ได้ไหม
แต่โอเคอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวเล่น
เออ
ไม่ดูยังไม่เล่นนะ
ได้
กลิ่งกลิ่งหน้าด้วย เล่นก็กลิ่งกลิ่งหน้าด้วย
เรือลองไม่เก่งไม่ได้
ยิ้มลองยิ้ม
เหมือนมันไม่สุดไง
เหรอ ถ้าเล่นแล้วยิ้มด้วยได้ไหม เดี๋ยวยิ้มมีความสุขเออเออ
ไม่ได้หรอ
ยิ้มยิ้มแบบหล่อๆอ่ะเล่นนะยิ้มหล่อ
ไม่หรอ
ๆเออ
ตรงนี้บ่ายสอง ติมนัสลานนท์
อะไรนะ อะไรนะอันนี้ออกออก on air ได้ไหม
ได้
ได้นะ บรรยากาศหน้าอะไรนะ
น่านอน วันนี้ยกเลิก ยกเลิกวันนี้
บราซิลไหมนี่
ฟังที่ฟังฟังไหมเจ้าละ เจ้าละเจ้าละเจ้าละ โอ้ ไม่โดดแล้วมั้ง
<laughs>
หัวหน้า หัวหน้าเขาไม่ให้แล้วเขาบอก
มัน คุณคุณไหม คุณคุณปะ เนี่ย สะบัด
เดี๋ยวว่าง โอ้
โอเค